สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ พบกับโด่งเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับโด่งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนชมเส้นทางทางหลวงหมายเลข สิบสอง ครับ ถนนเส้นนี้นะครับมุ่งหน้าจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับไปที่จังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีจุดไฮไลท์ สาม จุดด้วยกันนะครับ สาม จุดนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้โด่งจะพาเพื่อนๆได้ชมเส้นทางนี้แน่นอนครับ สำหรับเส้นทางนี้นะครับมีเรื่องเล่ามากมายในเส้นทางแถมยังมีความสวยงามมากมายในเส้นทางด้วยครับ เป็นถนนที่ต่อปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนักท่องเที่ยวเดินทางมาด้วยถนนเส้นนี้ และมาชมสถานที่ท่องเที่ยวในถนนเส้นนี้มากมายเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โด่งจะพาชมทางหลวงหมายเลข สิบสอง จาก นี่ครับเพชรบูรณ์ไปขอนแก่น ไปชมพร้อมกันในทริปนี้ครับ ไปครับ วันนี้นะครับโด่งจะพาเพื่อนๆชมทางหลวงหมายเลข สิบสอง นะครับ โดยการเดินทางวันนี้นะครับ เราจะออกจากจังหวัดเพชรบูรณ์มุ่งหน้าไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถ้าดูในแผนที่นะครับ ทางหลวงหมายเลข สิบสอง เส้นนี้มี สาม จุดไฮไลท์ที่สวยๆเลยนะครับ จุดแรกนะครับ ก็คือจุดที่เดินทางจากจุดนี้ครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ จนไปถึงจุดนี้ครับ อนุสาวรีย์พ่อขุนผาเมืองนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดแรกที่เส้นทางคดเคี้ยวสวยงามนะครับ แล้วก็ไปเป็นช่วงที่สองตรงนี้นะครับ ช่วงสะพานห้วยตองนะครับ ถนนช่วงนี้เขาบอกว่ามีเรื่องเล่ามากมาย แล้วก็อันตรายมาก แล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมากครับช่วงนี้ แล้วก็เดินทางต่อนะครับ อีกช่วงหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ก็คือช่วงที่เป็นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ จากช่วงที่เป็นถ้ำผาหงตรงนี้นะครับ เส้นทางก็อยู่บนเขาคดเคี้ยวเหมือนกันนะครับ สามจุดนี้คือ สาม จุดหลักๆของเส้นทางทางหลวงหมายเลข สิบสอง นะครับ หลังจากนั้นไปเนี่ยทางหลวงเส้นนี้ก็เป็นถนนที่ขับง่ายปกติเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราชมถนนเส้นนี้ใน สาม ช่วงนี้ จากเพชรบูรณ์ไปขอนแก่นพร้อมกันนะครับ ไปครับ เราเดินทางออกจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ โดยการออกจากพระธาตุมาแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ พอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาเนี่ย ถนนที่ต้อนรับเราจะเห็นเลยว่าเป็นถนนสี่เลนขนาดใหญ่เลยนะครับ ถนนเส้นนี้ต้องบอกว่าเป็นถนนยอดฮิต ของนักเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยนักเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ อยากพยายามมาขับรถเล่นในถนนเส้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าก็จะมีช่างภาพมาเก็บภาพสวยๆให้นะครับ ส่วนตัวผมเองก็เคยขับมาเส้นนี้ประจำนะครับ ซึ่งเป็นถนนที่สวยนะครับ แล้วก็ได้ภาพสวยๆด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นการประลองความเร็วก็คนละกรณีนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ขับรถด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยหลายๆคนที่มาในถนนเส้นนี้เนี่ยผมว่าบางทีเขาก็มาชมความสวยงามนะครับ แต่สำหรับใครที่ใช้ถนนเส้นนี้สำหรับการแข่งขันหรือการประลองความเร็วหรือการโชว์ความเร็วเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆแบ่งแยกกันนะครับ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์บางคนเนี่ยหรือว่าหลายๆคนด้วยซ้ำนะครับ ก็มีมารยาทการขับขี่ที่ดีนะครับ ถนนเส้นนี้ถึงเป็นที่ที่โปรดปรานนะครับ เพราะว่าหนึ่งวิวสวย อากาศก็ดีนะครับ ถนนก็ดี จากจุดชมวิวเมื่อสักครู่นะครับ เลยมาเนี่ยเราจะเห็นป้ายเลยว่าเป็นเส้นทางลงเขานะครับ แล้วก็คดเคี้ยว เพราะฉะนั้นมีป้ายเตือนเลยนะครับ จริงๆถนนเส้นนี้ถูกปรับปรุงเป็นถนนสี่เลนเนี่ยมีการตกแต่งวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก ใครที่เดินมา ใครที่เดินทางมาในเส้นทางนี้จะรู้เลยว่าวิวถนนเส้นนี้สวยมากครับ โดยเฉพาะช่วงที่เป็นปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะมีเมฆหมอกลอยสวยงามเลยครับ เพียงแต่ว่าความสวยงามของถนนเส้นนี้มันก็จะแฝงด้วยการที่นักท่องเที่ยวบางกลุ่มนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยมาใช้เส้นทางนี้เพื่อประลองความเร็ว มันก็เลยทำให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่เดินทางมาในเส้นทางตรงนี้นะครับ เห็นว่าถนนสวยถนนดีก็ค่อยๆขับ แล้วก็ชมวิวไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเราลดความเร็วลงในถนนเส้นนี้ แล้วก็ใช้ความเร็วให้เหมาะสมตามกฎหมายเลยนะครับ ผมว่าถนนเส้นนี้สวยงามและปลอดภัยแน่นอนครับเนี่ยดูวิวเลยครับ โอ้สวยจริงๆครับ ถนนเส้นนี้วิวสวยมาก ตอนนี้ผมก็ใช้ความเร็วประมาณแค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วแต่ช่วงนะครับ ถ้าเข้าโค้งก็เหลือประมาณสักหกสิบอะไรเงี้ยฮะ ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ผมรู้สึกว่าการเดินทางในถนนเส้นนี้เวลาผ่านมาทีไรก็มีความสุขทุกทีนะครับ มันเหมือนมันเพลิดเพลินนะครับ แล้ววิวก็สวยมาก ถนนก็ดีมากผมว่าหลายๆคนที่ขับผ่านมาในถนนเส้นนี้ทุกคนจดจำถนนเส้นนี้ได้แน่นอน แล้วก็ประทับใจกลับไปแน่นอนครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลงเขาต่อเนื่องรถเนี่ยแทบไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะครับ ผมปล่อยไหลลงมาเลย ซ้ายมือนี่เป็นตลาดนะครับ ใครอยากซื้อของฝากอะไรก็โอเคเลยครับ ของฝากเยอะมาก เมื่อครั้งแรกๆที่มีโอกาสได้มาในเส้นทางนี้นะครับ ผมรู้สึกว่า มันว้าวมากเลยฮะการขับรถมาแล้วเห็นวิวถนนในเส้นทางตรงนี้เนี่ย ภูเขาเขาใหญ่นะฮะแล้วต้นไม้เขาก็เยอะมันก็เลยดูสวยงามลงตัวไปหมดบวกกับการสร้างถนนในจุดเนี้ย ผมว่าเขาสร้างถนนได้สวย ถนนหลายๆสายเนี่ยมีเสน่ห์ไม่เหมือนกันนะครับ ในหลายๆจุดก็มีร่องรอยของอุบัติเหตุแล้วเราก็ ได้ยินเรื่องราวนะครับของอุบัติเหตุในเส้นทางนี้ หลายครั้งต้องบอกว่าในบนโลกออนไลน์ก็หลายครั้งนะแล้วก็บนหน้าข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ก็หลายครั้งมาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ใช่แค่ความอันตราย หรือความเสียหายของทรัพย์สินของเรานะครับถ้าเวลาที่เราคึกคะนองหรือว่า เราเกิดอุบัติเหตุในเส้นทางนี้หลายๆครั้งหลายๆกรณีเราจะเห็นว่า อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวเราที่เดือดร้อนเรากลับทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้วก็เสียหายไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ลดความเร็วนะครับแล้วก็ลดความคึกคะนอง ถนนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สวยงามแล้วก็ปลอดภัยกับทุกคน แน่นอนครับ และเดี๋ยวช่วงนี้นะครับหลังจากหมดช่วงนี้ไปแล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ที่โด่งให้เพื่อนๆดูในแมปนะครับ ก็จะเป็นช่วงต่อไปก็เป็นสะพานห้วยตอง ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยอื้อหือเดี๋ยวถึงช่วงนั้นเดี๋ยวมีเรื่องเล่าครับ คือเรื่องเล่าตรงนั้นเยอะมากๆ เส้นทางก็ตามสไตล์ภูเขาเลยครับมีความชันมีความคดเคี้ยวแต่ว่าณปัจจุบันเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราต้องไปอัปเดตแล้วก็นั่งรถชมวิวไปพร้อมกันนะครับ หลังจากที่เราพ้นช่วงแรกมาแล้วนะครับเราก็จะเห็นป้ายแบบนี้แล้วก็ ตรงไปเลยครับตามถนนหมายเลขสิบสองตรงนี้นะครับ ตามป้ายจังหวัดขอนแก่นเมืองหมอแคนไปได้เลยครับ พอเราเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่เป็นเส้นทางภูเขานะครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากๆก็คือ ต้นไม้ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ย เขาจะหนาแน่นขึ้นแล้วก็เขียวขจีขึ้นทันตาเลยนะครับ หลังจากที่เราเห็นเส้นทางแบบนี้ก็เตรียมรับมือกับ ความคดเคี้ยวกับความสูงชันในเส้นทางได้เลยครับ แต่ถ้าพูดถึงว่าสมัยนี้ กับสภาพเส้นทางตอนนี้ ผมว่า ความสูงชันลดหายไปเยอะมากครับมีการปรับปรุงเส้นทางอยู่แทบทุกปีแล้วก็ทุกๆการปรับปรุงเนี่ยเส้นทางเขาก็จะความคดเคี้ยวจะน้อยลงความสูงชันจะน้อยลงนะครับตามเทคโนโลยีของการปรับปรุงถนนสมัยใหม่ ก็คือเขาตัดเนินได้ดีขึ้นเขาตัดภูเขาได้ดีขึ้นนะฮะ ถนนเส้นนี้มีการ ตัดผ่าภูเขาหลายช่วงนะครับ ผมว่าเป็นถนนที่ location ก็สวยแล้วก็วิวก็สวย ขับมาทีไรรู้สึกผ่อนคลายมากเลยเพราะว่าธรรมชาติแถวนี้เนี่ย ผมว่า เขาเขียวขจีตลอดปีเลยฮะ มันก็เลยทำให้การเดินทางในถนนเส้นนี้ ถ้าเราได้ขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราจะเลยเราจะรู้สึกได้เลยครับว่าอากาศมันเย็นสบายมากๆเวลาขับเข้ามาถึงจุดๆนี้เนี่ย เวลาที่เราขับร้อนๆอยู่ถนนเส้นอื่นเนี่ยอุณหภูมิมันจะเปลี่ยนไปชัดเจนเลยครับ อุณหภูมิเขาจะเย็นลงแล้วก็รู้สึกสบายตัวมากๆลมที่ปะทะตัวเราเนี่ยไม่เหนียวเลยนะครับถนนเส้นนี้สบายมาก และจุดๆนี้ครับก็เป็นไฮไลท์มากๆก็คือสะพานห้วยตองนะครับ นี่มีคนมาถ่ายรูปในสะพานเส้นนี้เยอะแยะเลยครับแล้วก็ สะพานเส้นนี้มีสมญานามว่าเป็นสะพานที่ใช้เชื่อมสัมพันธ์ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ เป็นสะพานที่เขาเปรียบเปรยว่าเป็นเชื่อมสัมพันธ์ของสองภาคเลยนะครับสะพานห้วยตองตรงนี้นะครับ แต่ว่าบนความสวยงามของสะพานห้วยตองเนี่ยถ้ามาจากทิศทางตรงข้ามกล้องนะครับ ต้องบอกว่าถนนเส้นนี้สะพานจุดนี้เนี่ย มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วก็มีเรื่องเล่าเรื่องประสบการณ์เรื่อง เรื่องหลอนๆนะครับเยอะมาก มีการถ่ายติดวิญญาณมีการ พบเห็นสิ่งแปลกๆในสะพานเส้นนี้ ถ้าใครที่เดินทางในเวลากลางคืนเนี่ยเขาจะมีเรื่องเล่าเยอะมากครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าพอผ่านจากสะพานห้วยตองมาเนี่ย เส้นทางจะคดเคี้ยวขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเส้นทางที่ขึ้นเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ความอันตรายก็คือถ้าเส้นทางที่ย้อนลงมาเขาก็จะลงเขาตลอดเวลาอันนั้นคือ ถ้าบริหารเบรกไม่ดีก็ มีสิทธิ์ที่จะไปเกิดอันตรายตรงช่วงสะพานได้นะครับ ดูธรรมชาติเส้นทางนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าสวยงามมากๆจริงๆ นอกจากถนนเส้นนี้จะเต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาตินะครับก็ยังมีความสวยงามอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสัตว์นะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ย มีป้ายเตือน ของการระวังช้างป่าเนี่ยเยอะมากแล้วก็หลายช่วงมาก เพื่อนๆที่เดินทางมาเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากว่า ถนนถนนตรงนี้นะครับเป็นช่วงที่ถ้าเป็นช่วงฤดูของการ ย้ายถิ่นฐานของช้างป่าเนี่ยเคยมีการบันทึกไว้ว่า โอ้มีช้างป่าเดินข้ามถนนในถนนเส้นนี้เยอะมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขเท่าไหร่เดินข้ามถนนนี้เยอะมากแล้วก็มีคนพบเห็นช้างป่าในบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะเลย ถ้าใครที่เดินทางมาในถนนเส้นนี้ในเวลาที่ เราเจอหรือมีโอกาสได้เจอกับพี่ช้างนะครับ ก็ผมเคยฟังคลิปของคุณหมอล็อตนะครับ คุณหมอที่เป็นสัตวแพทย์รักษาสัตว์ป่าในประเทศไทยนะครับ ผมชื่นชมท่านมากนะครับ ผมติดตามผลงานท่านตลอด ก็เลยอยากนำความรู้เก็บความรู้บางอย่างมาแชร์กับเพื่อนๆที่เดินทางแล้วก็ได้เจอช้างป่านะครับ หมอล็อตท่านบอกว่าระยะปลอดภัยของ ของช้างป่ากับเราเนี่ยก็คือประมาณห้าสิบเมตรนะครับ ห้าสิบเมตรนี่ประมาณไหนก็คือประมาณหนึ่งช่วงเสาไฟฟ้านะครับระยะปลอดภัยหมายความว่า เป็นระยะที่ช้างป่ารู้สึกว่าไม่ถูกคุกคามแล้วเขาจะไม่ตอบโต้นะครับพอเขาไม่รู้สึกคุกคามถูกคุกคามเขาก็จะไม่ตอบโต้เรา ระยะที่ควรจะอยู่ห่างและปลอดภัยก็คือประมาณห้าสิบเมตรนะครับ คราวนี้เราจะทำยังไงให้เราปลอดภัย คุณหมอล็อตบอกว่าเวลาที่เราเดินทางในเส้นทางที่เป็นคดเคี้ยวแบบนี้ก่อนที่เราจะเจอช้างป่าโดยส่วนมากแล้วถ้าสมมติช้างเขาอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับและเขาเดินเลาะ เลียบริมถนนเนี่ยส่วนมากเขาจะเอางวงไปดึงกิ่งไม้ แล้วก็มาโยนทิ้งไว้นะครับตามทางที่เขาเดินไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเศษกิ่งไม้ที่กำลังสดอยู่แล้วหล่นอยู่ตามข้างทางเยอะๆแล้วผิดปกติเนี่ย ให้ชะลอรถลงนะครับคาดคาดเดาได้ว่าโค้งข้างหน้าจะเห็นช้างป่านะครับ แต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หมอล็อตก็แนะนำให้จอดให้ห่างระยะห้าสิบเมตรแล้วก็สิ่งที่ไม่ควรกระทำคือ ไม่ควรบีบแตรนะครับไม่ควรส่งเสียงดัง แล้วก็ไม่ควรกระพริบไฟหน้า เนื่องจากว่าถ้าเราขับมาอยู่แล้วแล้วรถเราเปิดไฟหน้าอยู่แล้วนะครับ อะไรที่เราทำอยู่แล้วเนี่ย ให้คงสภาพไว้แบบนั้นนะฮะ คือถ้าเปิดไว้ก็เปิดไว้ ไม่ต้องเปิดเปิดปิดปิดนะครับหรือว่าถ้าปิดก็ไม่ต้องเปิดขึ้นมาหรือว่าไม่ต้องกระพริบไฟใส่ช้างนะครับ สิ่งพวกนี้ที่การเปลี่ยนแปลงของตัวเราหรือรถเราเนี่ยจะเป็นสิ่งกระตุ้นทำให้ช้างสนใจแล้วช้างเดินมาหาได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เป็นความสนุกของเราบางที ความเสียหายมันไม่ใช่รถเราบางทีเราอาจจะหลบทันหรือเราจะเลี่ยงทันแต่คนอื่นเขาอาจจะเลี่ยงไม่ทันเหมือนเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุแบบนี้เนี่ยความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่คุ้มกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกัน เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ไม่ได้มีคนเป็นคนมีความรู้อะไรนะครับเพียงแต่ว่าก็ นำสิ่งที่ได้รับฟังจากคุณหมอล็อตนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หวังว่าจะปลอดภัยทั้งผู้เดินทางแล้วก็ปลอดภัยทั้งช้างป่าที่ใช้ชีวิตอยู่แถวนี้นะครับ ทุกที่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีศาลเจ้าพ่อผาแดงในทุกๆที่ ของการเดินทางการขึ้นเขาลงเขาเนี่ยก็จะมักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่คนพื้นที่หรือนักเดินทางในพื้นที่ที่เขาใช้ประจำเนี่ยเขาจะเคารพสักการะกันนะครับ แต่หลายคนก็เลือกที่จะจอดรถแล้วก็ไหว้ทำความเคารพนะครับ แต่หลายคนก็เลือกที่จะบีบแตรเพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินทางผ่าน จุดพวกนี้เนี่ย ความเชื่อของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแค่เชื่อไม่เหมือนกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันนะครับ ต่างคนต่างเคารพความเชื่อของแต่ละคน แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ในมุมของตัวเอง ผมว่าทุกคนอยู่ในสังคมสบายใจแน่นอนครับ และตรงนี้นะครับก็ถึงเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นด่านแรก ก่อนเข้าเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ใครที่อยากหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับผมแนะนำอีกจุดหนึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนี่แหละครับ อากาศเย็นสบายทั้งปีแน่นอน เหมือนมานอนอ่านหนังสือมานอนทบทวน หรือว่ามานอนชมธรรมชาติฟังเสียงนกอะไรเงี้ยครับ ที่นี่คือ ผ่อนคลายจริงๆครับ ถึงแม้วิวของจุดกางเต็นท์อาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ผมว่าอากาศที่นี่ดีมากๆเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ตอนนี้ กับสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ น่าจะเป็นอุบัติเหตุครับ อือหือ โอ้น่าจะเป็นอุบัติเหตุครับ เวลาที่เราขับรถผ่านมานะครับ แล้วเราเจอรถที่กำลังสวนไปเนี่ย เราก็กระพริบไฟสูงนะครับ เพื่อให้รถที่สวนไปเนี่ยเขาเขาระวังนะครับ ว่าข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีเหตุอะไรสักอย่าง เป็นอย่างน้อยเนี่ย เวลาที่เรากระพริบไฟสูงรถที่สวนมานะครับ เขาก็จะได้ระวัง เพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยๆให้ช่วยกันนะครับ เราจะเห็นว่าต้นไม้ใบหญ้าข้างทางเนี่ย โอ้โห เขียวชอุ่มพุ่มไสวเลยครับ คือเป็นป่าที่ที่เขียวแล้วสวยงามมาก แล้วทุกๆฤดูที่ที่ผมขับรถผ่านนะครับ ผมก็จะเห็นความเขียวขจีแบบนี้เสมอเลยครับ เขาไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ เหมือนเหมือนภูเขาแถบนี้มีความชุ่มชื้นอยู่แทบตลอดเวลา เราก็จะเห็นความแบบอุดมสมบูรณ์แบบนี้ประจำเลยครับ จุดชมวิวถ้ำผาหงส์ ถนนเส้นนี้นะครับ ได้รับการปรับปรุงบ่อยมาก แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับ ในช่วงที่จะถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเนี่ย ก็มีการปรับปรุงเส้นทางนะครับ ยิ่งปรับปรุงเนี่ยความสูงชันยิ่งน้อยลง แล้วก็ความคดเคี้ยวของเส้นทางยิ่งน้อยลง ก็จะทำให้เส้นทางเนี่ยขับง่ายขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่า ข้อดีของอ้อเดี๋ยวระวังตรงนี้นะครับ <laughs> ถนนทรุด โอเค ทุกๆการปรับปรุงเนี่ย เมื่อมีความเปลี่ยนแปลงในเส้นทางเนี่ย ก็จะทำให้ อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ยากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าถนนเส้นนี้เนี่ย เวลาเขาปรับปรุงเขาก็จะปรับปรุงแค่แค่ผิวถนน เนื่องจากว่าเป็นเขตของอุทยาน ด้านซ้ายด้านขวาเราก็จะเห็นต้นไม้ที่เป็นเขียวชอุ่มพุ่มไสวเหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหมฮะ ถนนดีขึ้นมาก เรียบกริบเรียบกริบ และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว โอ้โห ป้ายสวยงามเลยครับ ผมผ่านบ่อยมาก แต่นี่จะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้เข้าไปถึงจุดกางเต็นท์เพราะว่าวันนี้ตั้งใจว่าจะ นี่แหละครับ มาสแตมป์พาสปอร์ตให้ได้นะครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เดี๋ยวเราติดต่อเจ้าหน้าที่ขอผ่านทางก่อนนะครับ โอ้โห ที่นี่สวยงามมากครับ นี่นี่นี่ มี น้องนกมาโชว์ตัวด้วยนะ เขาต้องร้องหากันเลยครับ นี่ไม่รู้เพื่อนๆเห็นชัดไหม <laughs> นี่อยู่บริเวณห้องน้ำนะครับ สวยมาก แอะ <laughs> แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ อยู่ในต้นไม้ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ นี่ โชว์ตัวด้วย เขาค่อนข้างดุนะครับ ถ้าเขาดุแบบนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ เขาจะดุ มาก เขาจะหวงถิ่นมากครับ โอ้โห ตรงนี้อยู่เป็นคู่เลยครับ แล้วก็มีตัวเล็กอยู่บินอยู่แถวๆนี้ คาดว่าน่าจะเป็นลูกนะครับ ช่วงนี้เขาจะหวงถิ่น ครั้งล่าสุดที่ผมไปที่รถที่ทีลอซูก็เจอนะครับ คือเขาแบบดุมาก เขาบินแบบโฉบไล่เลยครับ โอ้โห เนี่ย เป็นครอบครัวเลย น่ารักมากเลยครับ และแล้วนะครับเราก็ได้มาอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ เส้นทางนี้อัปเดตวันที่ สี่ เมษายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้เราก็ปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับพาสปอร์ตของเรา เราก็จะขับเข้าไปดูจุดกางเต็นท์นะครับ ว่าเอ๊ะจุดกางเต็นท์ที่นี่วิวเป็นยังไงนะครับ ที่เนี่ยสัตว์ป่าค่อนข้างเยอะเลยครับ ตะกี้เราก็เห็นนกเยอะแยะเลย นี่ก็มีป้ายเตือนให้ระวังไก่ฟ้านะครับ อ๋อ นี่ครับ ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เขามาถ่ายรูปนกนะครับ อ๋อ จุดกางเต็นท์คือตรงนี้นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำ สองฝั่ง โอ้ มีห้องน้ำเยอะนะครับเนี่ย ทั้งสองฝั่งเลยครับ เออ จุดกางเต็นท์เขา ถึงแม้วิวจะไม่ดีแต่อากาศดีมากนะครับที่นี่ เป็นยังไงบ้างครับกับเส้นทางนี้ การเดินทางในเส้นทางนี้ก็จะมีแค่สามช่วงนะครับ ที่โด่งบอกก็คือ เป็นช่วงแรกที่ออกจากวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ แล้วก็ช่วงที่สองสะพานห้วยตองนะครับ แล้วก็ช่วงที่สามอุทยานแห่งชาติ น้ำหนาวนะครับ สามช่วงนี้ที่เป็นเส้นทางคดเคี้ยวแล้วก็ขึ้นเขา นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่ เป็นเส้นทางปกติก็คือเป็นเส้นทางที่วิ่งตามป่าหรือว่าวิ่งตามในเมืองปกติ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ เส้นทางสูงชันจะไม่มีละ แล้วก็เป็นเส้นทางที่วิ่งผ่านป่าคดเคี้ยวแค่เล็กน้อย จนไปถึงตัวอำเภอชุมแพนะครับ แล้วก็จากตัวอำเภอชุมแพเนี่ยมุ่งหน้าที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นถนนสี่เลนตรงยาวเลยครับ เพราะฉะนั้นเส้นทางนี้ความตื่นเต้นน่าจะอยู่แค่ช่วงนี้ เพื่อนๆหลายๆคนที่ได้เดินทางมาในช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะฮะ เพราะว่าเส้นทางหลายช่วงเนี่ยมีการปรับปรุงอยู่ แล้วก็หลายๆช่วงมีการปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้ว การเดินทางมาในเวลากลางคืนบางทีเราอาจจะไม่เห็นป้าย หรืออาจจะมีรถบางคันมาเฉี่ยวชนป้ายที่ล้มลงไปแล้วที่เป็นป้ายเตือน แล้วเราขับมาเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นนะฮะ ก็จะอาจจะเกิดอันตรายได้ เพราะฉะนั้นเดินทางในเส้นทางนี้เวลากลางคืนในช่วงนี้ที่โด่งอัปเดตเส้นทางให้เนี่ยระมัดระวังกันด้วยนะครับ ในทุกๆการเดินทางของผมนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจที่สุดก็คือการพาเพื่อนๆชมเส้นทางแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆในเส้นทางนะครับ เนื่องจากว่าความตั้งใจของผมจริงๆแล้วเนี่ยผมอยาก ลดอุบัติเหตุในเส้นทางนั้นๆนะครับ แล้วก็ช่วยให้นักเดินทางหรือว่านักท่องเที่ยว หลายๆคนเนี่ย ได้เห็นเส้นทางเบื้องต้นก่อนที่จะมาเพื่อจะได้เตรียมตัวได้ถูกต้องนะครับ ทุกๆหนึ่งคลิปของการทำทุกๆหนึ่งครั้งของการตัดต่อ ผมหวังแค่ว่า ถ้าสามารถลดอุบัติเหตุได้หนึ่งครั้ง ก็ถือว่า สำเร็จดั่งใจหมายแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์แล้วก็ถูกใจ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆขับขี่ปลอดภัยขึ้นโด่งฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากนั่งชมเส้นทางกับโด่งแบบนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าสนุกกับการเหมือนได้นั่งรถชมวิว แล้วก็คุยกันไปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่มีการอัปเดตคลิปเกิดขึ้นเนี่ย เพื่อนๆ พี่ๆ แล้วก็น้องๆ ทุกคนก็จะได้เห็นว่า มีคลิปของถนนเส้นไหนเกิดขึ้น เวลาที่เราจะเดินทางเราจะได้หยิบขึ้นมาดูเป็น guideline ในการเดินทางได้นะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อยากให้ทุกคนขับขี่ปลอดภัย เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง เดินทางปลอดภัยทุกกิโลเมตรนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และถูกใจ ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ